โอ้โห ใหม่ดาวิกานุ่งบิกินี่เอวต่ำ หุ่นผอมบาง ขาวสว่างทั้งตัว ยังคงเดินหน้าเสิร์ฟคอนเทนต์เซ็กซี่ให้แฟนคลับได้ใจสั่นกันอย่างต่อเนื่องสำหรับนางเอกซุปตาร์พันล้าน ใหม่ดาวิกาโฮเน่ ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ลุกขึ้นมาจัดหนัก ต้อนรับซัมเมอร์ด้วยการปล่อยภาพถ่ายเซตใหม่อวดหุ่นแซ่บในชุดบิกินี่ตัวจิ๋วที่มาพร้อมกับแคปชั่น อนุญาตให้หวงค่ะ ก่อนจะโพสท่าสุดปังริมชายหาด ให้ตากล้องคนสนิทลั่นชัตเตอร์เก็บช็อตเด็ด ซึ่งแน่นอนว่านอกจากงานนี้แฟนๆจะได้ส่องโหมดเซ็กซี่ของนางเอกคนโปรด จนหายคิดถึงแล้ว หลายๆ คนก็อดไม่ได้ที่จะโฟกัสผิวขาวเนียนอมชมพูกระแทกตา ไม่เว้นแม้กระทั่งกับเพื่อนพ้องคนดัง อาทิดีเจอ่อง อุ้มลักขณาหยกธัญการ เมย่านนทวันทาที่ต่างเข้ามาคอมเมนต์พูดถึงลุคนี้ของใหม่ดาวิกากันอย่างคึกคักเช่นเดียวกัน ว่าแต่ที่บอกว่าอนุญาตให้หวง อันนี้หมายถึงหวานใจอารมณ์ดี เต๋อฉันทวิชช์หรือเปล่าจ๊ะ อิอิขอขอบคุณภาพใหม่ดาวิกาโฮเน่ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ